พายุเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุขสำบายดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน อีเอื้อยไปไสแล้วเนาะ กำลังสิออกไปตามล่าหาน้ำมัน <laughs> จักแม่นซาดเนาะพี่น้องเนาะ บ่กระตุกอีเจ๊ดำน่ะตัวใด สัว ฮะ ตัวนี้บ่ของป้าดำน่ะน้อย กระตุกก็ได้มาบักหลายหนึ่งเนาะสัว กูสิได้ส่ำใดนี่เหรอ เขาสิขายให้อยู่บ่ มันสิมีน้ำมันขายอยู่บ่
สวัสดีครับพี่น้อง ของไทยของเรา
อืม ของไผของลาวขึ้นรถ
เอ๊ะไงคือติดกระเป๋าไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไปกับหลานสาวสิให้หลานสาวไปแบกอัน
ตุกน้ำมันถังน้ำมัน
กระตุกน้ำถังน้ำมัน อืม
ร้านซาจะรอดไหมเราดูนะคะพี่น้องค่ะ
จัดไป ฝนก็สิมาเพราะฝน
โอ้ย ทางไปนะพี่น้อง สมังงามเถอะ
อืม
โอ้ยพูดว่าทาง
อืมอืม อืม พี่น้องปองปาย
มา
อืม
โอ้ย ภาษา
อืม
โอ้ยฉันนี่
<laughs>
ก็เดี๋ยวพูดซ้ายซะแล้วพี่น้อง มาทางนะสายตาให้กินให้กินนะได้
สายตา
เออโพดโพดเด้อ คิดว่าทางสีมันจะดีเอา
อืม
เป็นไงล่ะทีนี้
No
โอ้ยขนาดก็มีรถ เอา
โอ้ย โอ้ย
อ๋อ
อืม
เออ โอ้ยจะไม่เห็นนี่
อืมก็หวานจ๋าอะไรตรงนี้
โอ้ย
โอ้ย ปวดโพ
โพดทางนะพี่น้องโอ้ยทาง
โหดร้ายจริงๆ
ไปบ้านน้องนาเกียง โอ้ยแกรถไทยเดี๋ยวนั้นนะ
สำนีแหละพี่น้อง พี่น้องจ้า
พี่น้องจ๋า
ลูกโพี่น้อง มืดมากสวัสดีได้
โอ้ได้ ทางเอากลับไปโอ้ยยากแต่ใดๆมื้อนี้นะมืดตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง
อืมบ่เห็นแดดเลย
บ่เห็นแดดเลย เห็นหน่อยเดียวเอง
คิดว่าทางสิแห้ง
ทางบ่เห็นแน่นอนเลยมื้อนี้
น้ำมันก็จะสิได้หรือบ่
รอลุ้นน้ำกันพี่น้อง
อีร้อยบ่ได้น้ำมันก็ได้ผู้ชายใครบ่
ต่อไป ค่ะ
นานว่าแล้ว
คันผู้ชายก็ยังดีเลยพี่น้องจ๋า พี่น้อง
ยกขึ้นอีก เออนั่นแหละ
โอ้ยข้างหน้าอะไรบอก
แม่น
อันนี้
ขับรถพอตอดตอด
ปูไตกับบ่ปาน
อืม ไว้บ่ได้ อันตรายศก
คอยไปพี่น้องจ้าทางเปื้อน ข้ามาเนี่ยสิเข้าทางใดดี มันสิบ่เปื้อนปาดขุมมันนะ
อืม
โอ้ยเนี่ยบ่เห็นครับ โอ้ย
อืม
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 อันนี้เบาๆได้พี่น้อง
วายดู วาย
อ้าย
อืม
อ้ายอันนี้คือนัก
อืม <laughs>
เอ้วเสือเออน้ำไม่หน้าคณะอ่าวข้างหน้านะ
อืม
ค้างอยู่ได้ พอได้เอ้ย อืม คันมีผู้ชายไปนำในสิห้องดังกว่านี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นได้ผู้ชายมีอารมณ์หั้นนะเออน้ำมันนะคุณ
จะเป็นน้ำลาย
จะแม่นน้ำลาย
อืม ต้องการน้ำลาย
ต้องการน้ำเดี๋ยวนี้พี่น้องขาดน้ำ <laughs> ฝนตกก็คือขาดน้ำ <laughs> เอ้ยเนาะ
ว้าย อืม
เอาแบบท่อนิดหนึ่งนะพี่น้องเขาสิห้องดังกันบ่เป็นท่อนะพี่น้อง
โอเคสนุก
แบบอืม
เอาขึ้นเทิงๆพี่ พี่น้อง
โอ้ยมันคือบางอันนี้
มอบ่บางหรอก จะว่าปีดเปิดจากปั๊มนะกะนะ
ว่าบ่
ปีดอีหนู
อ้าย
ไปใส่ใส่ ฮะ
ปีน่าจะไปใส่ศาสนา
อ้าว
เอา ไปต่อหรือพ่อซันนี่คะ
ปั๊มน้ำมันปิด
เอานอนปิดพี่น้อง สิเล่นกับปักซอง ปั๊มได้สิมีปักซอง
ปั๊มน้ำมันปิด
ปั๊มปิด
โอ้ย แล้วกันไปใส่ใส่บัตรนี่ซัว
เหนื่อยดิ
เหรอ
นึกว่าไปหาทางหน้าจะบ่ มวยสิบ่มีบ่
โอ้ย มันซะดิ
ปั๊มเขาแบบบ่แม่นปั๊มใหญ่นะพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยบ่เอาลงโอ้ยเนาะ
อืม
เหนื่อย
หันกล่องไปหามึงฝุ่น วายเอง
เหนื่อยค่ะ
อืมวายเอง อืม
น้ำมันกับบ่มีพี่น้องเดี๋ยวสิได้หน้าดำถ้าผู้ชายมาดำซอยก็สิค่ายอยู่โอ้ย
อืม อืม
ผู้ชายกับบ่มีเด้ ขายของ
อีรอนเขาเปิดหรือเขาปิด ปิดหรือเขาเปิด
ซองมันก็คักก่อน อย่าได้อย่าได้อย่าปิดนะคะ
ปิด
อย่านะคะ
ปิด
โอ้ย
ตายสิให้กูไปซื้อน้ำมันอยู่ใช่ปะ
สองป้ามนะคะพี่น้องคะ
สิ
โอ้ย
โอ๊ย สิให้กูไปซื้ออยู่สาย เหรอ
แลนฮาร์ด ไล่ป้ามนะพี่น้อง
ใส่ใส่กล่องกล่องลัง อืม
เหนื่อยครับพี่น้องค่ะ
สองปั๊มเลย
สองปั๊มแล้วจ้าครับผู้ชายปั๊มนี่ก็สิคักอยู่ อันนี้ปั๊มบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยปั๊มนั้นได้กับคัก เห็นปะ
อีลอยถ้าบ่มีปั๊มหน้านี่
ถ้ามีปั๊มหน้าปั๊มซ้ายก่อนนะคะอ้ายเนาะพี่น้อง
พี่น้องคะ
เหลือปั๊มสุดท้ายแล้วค่ะ
พี่น้องคะบอกพี่น้องสิ
พี่น้องขา
เรือปั๊มสุดท้ายเลยพี่น้องเอาเอาเห็นรถแล่นออกมาอยู่เด้
ปะ
ขอให้เปิด
โอ้ย ขอให้เปิดนะคะ
เอาเห็นรถแล่นออกเอาเห็นรถแล่นเข้า
ถ้าเปิดสกีดังๆโหลด
เอาเห็นรถจอดรอคิว
รอคิว
เอาเห็นเต็มปั๊ม
อ้าย
อ๋อ
สิได้น้ำมันกับบาทนี่แหละอ้ายสิได้ยังไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ป๊าด
อีลอ
จะได้ไหมคะคุณอาว
ย สิได้อยู่บ่บาทนี่
พี่น้อง
ถามมาดูหาถามมาดู
เต็ม
หมดฟ้าพัด
บ่แล้วเจ้าได้แล้วสน้ำมันนะ
จะได้จักลิตรจะได้จักลิตรอะไร
เจ้าได้แล้วบ่
ได้แล้วน้ำมันนั่น
อ่า
เจ้าหาพัน
อีลอยเขาสิขายเฮาอยู่บ่
ห้าแสนกว่าน้อยเดียวเต็มกระตุกหนึ่งนะ
แล้วเฮาตีกลับเป็นหยัง
ดีกัน
เพื่อสิฮอดคิวเฮา
ป๊าดเวอร์วังอลังการงานสร้างญาติน้ำมันกันครับพี่น้องค่ะโอ้ยขอโทษครับ
<laughs>
เอากระเทือกลงเลยขึ้นป้าอันนั้นกระทั่งบักใหญ่แม่นบ่เอา
แม่น
อู้นะพี่น้องโหลดข้างหลังอ่ะนะโอ้ย
เอากับคุยมาใส่เลย
เอากระพุ้ยมาใส่เลยแต่พ่อใหญ่อันรถไถนี่ได้แล้วอ่า
อืมเห็นแต่ในเฟซพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มาเห็นตัวจริงผู้นั้นผู้กระตุกมาน่ะอีลอยผู้
อื ม ป๊าด
บ่เขาตามคิวบ่นี่หรือจั่งใด
เขาตามคิวรัดคิวอืมตามคิวบ่อ้าวมันเข้าจังไหนมันออกทางนั้นเข้าทางนี้เอ้าทางนี้ก็สิเข้าทางนั้นก็สิเข้า
หรือลัดคิว ป๊าดตกเขาแห่งกันบ่ดู
ป๊า
สูมันสิได้อยู่บ่นี่
ดูว่ามันสิได้บ่เอา
บ่มันสิบ่เสียเวลามาท่าติมาเถื่อเฮาไปผัด
ไปส่องมึง
อีลอยมึงลงไปถามก่อนดู
เดี๋ยวไปส่องมึงก่อน
โอ้ยชีวิตกูคือคือมาเจอจั่งซี้วะจะแม่นซาด หลานสาวเข้าไปถามเบิ่งเป็นแนวใด เขาถือตุกไผตุกลาวมาใส่ อีหนูมึงคือนั่นออกมาแท้บาดนี้บ่ คันบ่ได้กูสิตีรถกลับเดี๋ยวนี้ โอ้ย จักแม่นซาด คือจั่งว่าข่าวออกไปว่า น้ำมันมาแล้ว น้ำมันมาแล้ว ต้องได้เมือ อั่น หัดควายไถนาใหม่แล้วแหละสูจั่งซี้น่ะ โอ๊ย อ้าว มันเข้าไปก็เข้าไปเลย ฮะ
เขาว่าน้ำมันเขาสิเบิดแล้วบ่ได้แล้วเขาว่า คันเป็นมื้อหน้าน่ะสิได้อยู่ นี่เขายังรอคิวตั้งเต็มอยู่ ไหนเด้
พี่น้องเอ้ย ส่งกะเทยเข้าไปก็ยังบ่ได้
ถามเอ้ยน้ำมันจะยังหลายบ่หลายแล้วน้อยเดียว เขาอันญาติกับผู้ละสิบสาวพันพี่น้องเอ้ย
ญาติกันส่วนญาติยังโลด <laughs>
มีสภาพ
โอ้ย ตายแหละ
โอ้โทษโทษมือหนูอะ พี่น้องเข้าไปถามเอ้ยน้ำมันจะยังหลายบ่ว่าซั่น โอ้ยน้ำมันเอ้ยบ่หลายได้หรอวะเบิ่งอันกระตุกใหญ่บ่เอามา นู่นก็เลยว่ากระตุกซ้ำอันน่ะสามสิบลิตรนั่นโอ้ยบ่ได้ดอกแล้วว่ะ อันคนคำอันหลายคันแบ่งกันน่ะได้ แล้วสั่นก็มามื้อใหม่ว่าซั่นโอ้ยเนาะ ปั๊มสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องจ๋า สิไปปั๊มทางไหนเอามื้อนี้นะ
ละบรรณาคำละ กูท้อเด้
ท้อเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ท้อเด้กู
อ้าวโธ่อันนี้ก็เชื่อมต่อบ่ได้เอ้า
จะมันซาด
โอ้ยเด้
ญาติกันยังกาอิหยังโลด
ญาติน้ำมันให้กูญาติอันอีหยังพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
ให้ก็ญาติลงทาน
อ่ามันบ่ได้อ่า มันบ่ได้ น้ำมันนั้นบ่ได้ซ้ำ
เขาหาบแล้ว เออ มึงใส่อันนั้นบ่
โอ้ย ปาดข้างหน้ากระลาดอีกแล้วพี่น้องจ๋า
แบบเมื่อวาน
อ้ายแบบเมื่อวาน มื้อนี้ไล่หลังบ่ได้มีบ่มีไล่หลังมีแต่ข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
มื้อนี้นะบุกพี่น้องบุกหามัน <laughs> เมื่อวานนี่แล่นหนีค่ะพี่น้องค่ะ โอ
อะไรยัง้บ่พอ
ย ขนาดแล่นหนียังบ่หนีพ้น มื้อนี้แล่นใส่เลยจ้ะมื้อนี้
<coughs> นี่นะ น้ำมันน่ะมีอยู่นะเขาจะตั้งอ่ะ
นี่กะ
กล้องหน้า เห็นหน้ามันนำวายแล้ว
เอ้ยพี่น้องบ่ได้
อืม
บ่ได้น้ำมันสิพี่น้องจ๋า
จะเป็นสัตว์
เราสิไปปั๊มสุดท้ายพี่น้องจ๋าปั๊มแล้วปั๊มอีก ปั๊มจนปั๊มได้ก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ
ให้เห็น้
ย
ให้เห็นหน้าเอาเนาะ
ปั๊มได้ก็บ่มีน้ำ
สภาพ ทุกคน
เมื่อยแต่
พี่น้องเอ้ย อันญาติน้ำมันกันนะสำญาติของลงทานว่าไงนั่นนะ โอ้ยโพดเหลือ อะลิอะลอนี่
ยังหลายคัน ยังหลายคันเข้าไปอยู่ ปั๊มนี่กับปิด
จะเห็นสาดเนาะ
นี่
หรือว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนปะวะ มันสิฮอดกำหนดแล้วได้นี่
เปลี่ยนกันก็ได้ เป็นข้างหน้า
โอเคปิดไป